ข่าวที่ตามหลอกหลอนตลาดเรามาพักใหญ่ๆแล้วครับในส่วนของตัว Mt.Gox นะครับ
ได้ครับผมก็ Mt. Gox เนี่ยเป็นหนึ่งใน Exchange ที่เปิดตัวมาเป็นอันดับแรกๆเลยในโลกคริปโตนะครับก็เปิดตัวมาในช่วงปี 2010 นะครับแล้วก็มีการดำเนินงานทั้งหมด 4 ปีถึงในช่วงปี 2014 นะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเองเนี่ยเกิดการแฮ็กครั้งใหญ่ครับผมแฮกเกอร์สามารถขโมย Bitcoin นะครับจาก Exchange ไปได้มากกว่า 840,000 Bitcoin ครับผมเลยทำให้ Mt. Gox เนี่ยต้องทำการปิดกิจการนะครับแล้วก็ยื่นขอล้มละลายเนื่องจากเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินลูกค้าหมดเลยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทาง Mt. Gox เนี่ยประกาศว่าเขาสามารถกู้คืน BTC ที่สามารถเอามาจากแฮกเกอร์ได้เนี่ยจำนวนประมาณราวๆนะครับ 200,000 Bitcoin ครับผมพี่ก๊อฟแล้วก็ Mt. Gox เนี่ยได้รับความนิยมมากถือว่าในช่วงนั้นน่ะในช่วง 4 ปีที่มีการเปิดตัวนะครับผมมี Market Share หรือว่ามีส่วนแบ่ง การvolume trade เนี่ยมากถึง 70% ของธุรกรรม Bitcoin ทั่วโลกเลยทีเดียวครับพี่ก๊อฟ
ตรงนี้ก็เป็นวลีที่แบบส่งต่อกันมานะครับว่า not your key not your coin ครับการที่แบบฝากเงินไว้แบบฝากเหรียญไว้บน exchange เนี่ยถ้าเกิด exchange โดนแฮ็กหรือว่าล้มละลายไปอะไรไปเนี่ยเงินเราก็หายไปทั้งหมดเลยครับแล้วก็วันที่15นี้จะเกิดอะไรขึ้นครับออดี้
โอเคครับผมก็ ทางทีมงานหรือว่าทาง คนที่เป็นคนดูแลหลักในเรื่องการโอน BTC คืนให้แก่ลูกค้านะครับผมเขาได้บอกว่าตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับจะเริ่มดำเนินการ การกรอกแบบฟอร์มการขอคืนเงินเจ้าหนี้หรือว่าคำว่าเจ้าหนี้หมายถึงว่าลูกค้าที่โดนแฮ็กไปนะผู้เสียหายในครั้งนี้ครับผมจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนเป็นต้นไปครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำ KYC หรือว่าการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับผมจะยังไม่ได้มีการกระบวนการคืนในวันที่ 15 กันยายนนะครับอันนี้ต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 15 กันยายนจะเริ่มขั้นตอนการคืนหนี้ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะให้ทำนายว่าจะมีการคืน Bitcoin ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณหลายเดือนเลยครับเพราะว่ากว่าจะทำการ KYC กว่าจะทำการตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะต้องกินระยะเวลานานนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นเลยคือตอนเนี้ยทาง Mt. Gox ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า Bitcoin ที่คืนลูกค้าเนี่ยเขาจะคืนเป็นเหรียญ BTC หรือว่า Bitcoin เลยหรือว่าเขาจะคืนเป็น USDC หรือว่าจะคืนเป็น USDT หรือว่าจะคืนเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอประกาศต่อไปครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวคือณวันที่มีการคืนเนี่ยถ้ามีการคืนเป็น BTC เกิดขึ้น มีโอกาสสูงที่คนจะนำไปเทขายในตลาดครับแต่ว่าถ้ามีการคืนเป็น USDT หรือ USDC เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์ขั้นตอนว่า เขาจะเอาไปขายใน OTC เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้ตลาดเกิดเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเราไปขายใน OTC หรือว่านอกตลาดเนี่ยมันจะทำให้การขายครั้งนี้ไม่กระทบต่อราคาตลาดครับตรงเนี้ยก็ต้องรอจับตาดูแล้วก็ถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวทาง Merkle Insight จะเอามาพูดคุยให้ นักลงทุนฟังทุกท่านครับผมประมาณนี้ครับพี่ก๊อฟมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ทำให้ช่วงนี้BTC ราคาไม่ค่อยไปไหนด้วยเพราะตลาดไม่ชอบความไม่ชัดเจนคือถ้าเกิดมีความชัดเจนว่าโอเคเราโอนเงินทั้งหมด BTC ทั้งหมดเนี่ยให้ลูกค้าที่แบบโดนแฮ็กไปหมดแล้วแล้วลูกค้าไม่มีการขายอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้ยตลาดชอบเลยก็คือชัดเจนแล้วว่า
ครับผม
ว่าตรง Mt.Gox เนี่ยเขาเก็บ Bitcoin อยู่ประมาณ 137,890 ได้ BTC นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมองว่าเฮ้ยโอนไปลูกค้าลูกค้าพร้อมใจกันเทขายเนี่ยตลาดลงหัวทิ่มเลย แต่ว่าตอนนี้จากที่เขาโดนแฮ็กไปปี 2014 ตอนนี้มันก็เกือบจะ 10 ปีแล้วครับ ความเชื่อมั่นในเรื่อง Bitcoin รวมถึงความเข้าใจเรื่อง Bitcoin เนี่ยมันแตกต่างกว่าตอนนั้นตอนนี้มีจำนวนผู้ถือกระเป๋าเยอะขึ้นไปเดินไปไหนทุกคนก็รู้จัก Bitcoin แล้วก็เริ่มสนใจแล้วก็ได้เข้าตลาดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งได้ว่าไอ้จาก 100,000 Bitcoin เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเทขายทั้งหมดอาจจะแค่เทขายบางส่วนนี้ก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลของคนที่ได้ไปนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันว่า10ปีแล้วเนี่ยแล้วนักลงทุนที่ซื้อในตอนนั้นถัดมา10ปีราคาบิตคอยน์ขึ้นมากี่เท่าแต่ว่าก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เทขายด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะยังเก็บไว้และเชื่อมั่นในบิตคอยน์ระยะยาวตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับ